เต็ม 10 ให้เท่าไหร่ ให้100ค่ะ เวอร์ไหม สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเจอีกครั้งนะคะใน Jell Story ค่ะ วันนี้นะคะเจลก็มาอยู่ที่หน้าสดแบบนี้แล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเจลมีของจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูอีกแล้วค่ะสำหรับของที่จะมารีวิวในวันนี้เนี่ยเป็นรองพื้นรุ่นใหม่ของทาง L'Oreal ตัวนี้เลย ตัวนี้เนี่ยเขามีชื่อว่า L'Oreal True Match Super Blendable Foundation ผสม Hyaluronic Acid ด้วยค่ะสำหรับเจ้าตัวรองพื้นรุ่นใหม่ตัวนี้เนี่ยจริงๆอ่ะเจลเคยใช้ลายผลิตภัณฑ์ของ True Match มาเยอะมาก แล้วก็เคยรีวิวไปหลายตัวแล้วนะคะทั้งในบล็อกใน Facebook อะไรของเจลนะคะ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยพอเจลมานั่งดูอะเฮ้ยทำไมเจลไม่เคยรีวิวรองพื้นรุ่นนี้อะคือเจลก็งงมากเพราะว่านี่เดี๋ยวเจลให้ดู เจลมีรองพื้นรุ่นเนี้ย3ขวดเลยอะทุกคนคือมานั่งดูเฮ้ยเอาจริงๆนะมันเป็นลายที่เจลชอบมากๆแล้วใช้ตั้งแต่แพ็กเกจเก่าอะที่มันเขียนว่า Liquid Foundation อันนี้เป็นอันเก่าสุดนะเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูเนาะก็ประมาณนี้จนมาถึงเป็นรุ่น Satin Smooth Liquid Foundation ตัวนี้นะคะแล้วก็รุ่นล่าสุดที่ผสม Hyaluronic Acid ตัวนี้นะคะที่เขามีชื่อเต็มว่า Super Blendable Foundation ตัวนี้ค่ะคือชอบมากชอบมากโดยเฉพาะลายของ True Match เจรู้สึกว่ามันเป็นรองพื้นที่รู้สึกเบาสบายผิวแล้วก็ติดทนผิวสวยมากใครชอบงานผิวนะงานดูดีนะแบบแต่งไม่เยอะแต่ว่าดูสวยดูแบบเอ้ย มีอะไรอ่ะเหมือนใช้รองพื้นหรือไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยเจลก็เฮ้ยจริงๆมันเป็นรองพื้นที่มันดีมากๆเลยนะคือรุ่นใหม่ตัวนี้เนี่ยเขาผสม hyaluronic นะคะซึ่งมันเป็นสารชนิดหนึ่งนะคะที่ช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยดูชุ่มชื้นนะคะแล้วก็ลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีนะคะที่สำคัญเนี่ยยังช่วยในการปกป้องผิวจากรังสี UV แสงพระอาทิตย์อะไรแบบนี้ที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยดูเป็นผิวที่สุขภาพดีแล้วก็มีวิตามินแร่ธาตุบำรุงอะไรต่างๆในตัวด้วยนะคะวันนี้เนี่ยเจลจะมาลองเจ้าตัวนี้กันนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยเจลใช้สี G 4.5 นะคะซึ่งรุ่นเดิมเนี่ยที่เป็นรุ่นเก่านะคะเจลใช้เบอร์ G5 นะคะซึ่งมันก็เป็นรุ่นที่ดีแล้วก็สีมันออกเหลืองนิดนึงแล้วก็รุ่นเก่านู่นเลยอ่ะเจลใช้เบอร์ N7 นะคะ Nude Ambre นะคะซึ่งมันค่อนข้างเข้มกว่าผิวไปนิดนึงสำหรับตอนนี้นะคะแต่ว่าเบอร์ใหม่ที่เจลซื้อมาเนี่ยที่เป็นเบอร์ 4.5 เนี่ยเจลว่าน่าจะแบบเหมาะกับผิวมากที่สุดนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาให้มาในปริมาณ 30 ml นะคะซึ่งเท่าๆกันกับตัวเก่าเลยหน้าตาเอยแพ็กเกจเอยไม่ต่างกันแล้ววันนี้เนี่ยเจลจะมาทดลองให้เพื่อนทุกคนได้ดูกันนะจ๊ะมาเดี๋ยวเจลแกะเลยนะคะอันนี้คือเพิ่งซื้อสดๆร้อนๆเลยถามว่าในรูปลักษณ์ของเดิมกับของใหม่เนี่ยต่างกันยังไงเจลก็แนะนำให้ดูตรงเนี้ยที่เขาเขียนคำว่า New Hya Foundation นะคะ Hya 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 อะไรแบบนี้ <laughs> โอ้ยวันนี้ฉันเป็นแบบสายตลกเหรอหรือยังไงก็อ่ะเรามาเปิดดูนะคะ นี่นะจ๊ะ ก็คือถ้าเปิดออกมาก็คือเหมือนตัวเก่าเลย จริงๆอ่ะตัวเก่าอ่ะเจลไม่เคยรีวิวเลย แต่ว่าเจลเอาไปใช้ในคลิปบ่อยมาก พวกคลิปแต่งหน้าคลิปอะไรอย่างเงี้ยเจลก็ใช้บ่อยนะคะ เพราะเจลชอบมากแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆเนาะไม่อวยนะ เพราะว่าใช้จริงๆ ก็มีความเยินเอยใดๆเอยอะไรหมดแล้วนะคะอ่ะทีนี้มาดูแพ็กเกจตัวนี้นะคะ ก็เป็นแพ็กเกจแบบแก้วเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ข้างบนเป็นพลาสติก หัวเนี่ยก็เป็นหัวปั๊มแบบนี้เลยนะคะรูก็เล็กๆนะคะ ไม่ได้ใหญ่มากมาเดี๋ยวเจลลงรองพื้นให้ดูก่อนเลยเนาะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเจลจะใช้คู่กับฟองน้ำของ Beauty Blender ตัวนี้นะคะ ส่วนหน้าเนี่ยวันนี้ลงแค่สกินแคร์แล้วก็กันแดดไปนะคะ ยังไม่ได้ลง primer อะไรใดๆเลยทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าเจลจะมาทดสอบเจ้าตัวนี้กันเนาะ เดี๋ยวขอหยดลงบนหลังมือให้ทุกคนเห็นก่อนเนาะ เนื้อก็จะเป็นเนื้อเหลวๆเหมือนรุ่นเดิมเลยนะคะ รุ่นเดิมก็เนื้อเหลวเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวให้ดู อันนี้รุ่นเก่านะ รุ่นเก่าคือจะหมดแล้วอะหมดแล้วจริงๆ อันนี้รุ่นเก่า อันนี้รุ่นใหม่ คือมันหมดแล้วแหละ เจว่านะ นี่นี่นี่อ่ะ นี่ อันนี้รุ่นเก่า อันนี้รุ่นใหม่ รุ่นเก่าอ่ะ สีมันจะสว่างกว่าผิวนิดนึง อันนี้สีเบอร์ G5 นะ แต่ว่ารุ่นใหม่อ่ะ เบอร์ G 4.5 มันจะเข้มกว่า มันจะมีความเหลืองกว่าเล็กน้อย ซึ่งเจลว่ามันพอดีกับผิวเจลช่วงนี้มากกว่านะคะ แล้วก็เนื้อเหมือนกันเลยนะคะ เจลจะใช้ตรงนี้นะ 4.5 เสียดาย โอเค อยู่ในนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลงข้างนี้ดีกว่า เพราะว่าจะได้ดูว่ามันปกปิดรอยสิวอะไรได้ขนาดไหนเนาะ ตัวนี้เป็นเนื้อที่เกลี่ยง่ายมาก เฮ้ย ปกปิดรอยแดงได้โอเคอยู่ เดี๋ยวใช้เพิ่มนะคะ จริงๆรองพื้นตัวนี้ถามว่าทำไมถึงชอบ เพราะว่าเวลาใช้เขาอะคือเราสามารถแต้ม 5 จุดทั่วใบหน้าได้เลย แล้วก็เนื้อค่อนข้างเหลวนะคะ แล้วก็เกลี่ยง่าย สีเนี่ยติดทนมาก นี่เดี๋ยวเจลลงให้ดูครึ่งหน้านะคะ เจลว่าสี 4.5 เนี่ยเหลืองเลยแหละ เหลืองเลยเหมาะกับผิวเจล คือตัวนี้เนี่ยเขาออกมาทั้งหมด 12 เฉดสีเนาะแล้วก็เป็นรองพื้นที่ส่วนตัวนะ เจลว่าให้ความรู้สึกที่ปกปิดแบบไม่เยอะมาก แต่มีความปกปิดรอยแดงได้โอเค มันยังเห็นพวกรอยสิวอะไรเงี้ย ซึ่งแน่นอนบางทีบางวันเราไม่ได้ต้องการถึงขั้นแบบ full coverage อะไรขนาดนั้นนะ อยากให้มันมีความเป็นงานผิว แล้วก็เกลี่ยง่าย วันไหนที่เจลรู้สึกว่าเจลแบบต้องการความเร่งด่วน แต่ว่าผิวยังสวยอยู่ไม่ต้องการโบกให้มันหนาหนักมากอะเจลก็จะใช้เจ้าตัวนี้แหละ เพราะเจลรู้สึกว่ามันใช้งานง่าย แล้วก็เราอะแค่แต้ม 5 จุดทั่วใบหน้าใช่ไหม แล้วเราก็เกลี่ยๆแล้วก็ลงงานผิวอื่นๆ งานแป้ง งานตา งานแก้มอะไรเงี้ยออกไปจากบ้านก็พอแล้ว ซึ่งเจว่ามันให้ลุคที่มันแบบเบาสบายผิวแล้วก็ไม่หนามากๆด้วยอะค่ะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้คืองานผิวหลังจากที่ลงรองพื้นไปแล้ว ข้างหนึ่งนะคะอันนี้ลงรอบเดียวนะคะ ทุกคนเห็นไหมว่ามันจะมีความเนียน มันจะมีความกริบขึ้นมาเล็กน้อยโดยเฉพาะตรงใต้ตา ตรงนี้มันยังมีความดำคล้ำอยู่เนาะ แล้วก็สีผิวเนี่ยไม่โดด มีความเหลือง แล้วก็เหมาะกับผิวคนไทยมากๆ อันนี้คือไม่อวยเพราะว่าใช้จริง ชอบเต็ม10ให้เท่าไหร่ให้100ค่ะเวอร์แมคือมันเป็นรองพื้นที่เอาจริงนะมันเบาผิวอะแล้วก็มันยังดูแบบมันเหมือนทาหรือเปล่ามันเหมือนไม่ได้ทาแต่มันก็ดูโอเคอะเธอสังเกตเห็นปะพวกรอยที่มันเป็นรอยคล้ำรอยแดงอะไรเงี้ยหายไปหมดเลยแล้วก็อาจจะเห็นร่องรอยของ รอยสิวอะไรเงี้ยนิดนึงซึ่งเจลรู้สึกว่าเจลไม่ต้องการปกปิดอะไรขนาดนั้นมาเดี๋ยวยังไงเจลลงแบบทั้งสองข้างให้ดูเลยแล้วกันนะคะ เอาละค่ะทุกคนเจลก็ลงรองพื้น L'Oreal True Match รุ่นที่ผสมไฮยาตัวนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยทั้งสองข้างนะทุกคนเห็นไหมว่าหน้าก็จะเนียนขึ้นเลยแล้วก็มีความรู้สึกว่าพวกรอยที่เป็นรอยแดงแล้วก็รอยคล้ำใต้ตาเนี่ยก็หายไปค่อนข้างโอเคนะพวกริ้วรอยอะไรต่างๆเจลว่าก็ทำได้ค่อนข้างดีนะแต่ว่ามันยังคงมีความเป็นรอยสิวนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้เคลมว่าเป็นตัว ลายผลิตภัณฑ์ที่ต้อง full coverage ต้อง matte ต้องปิดแบบหนาตึบอะไรขนาดนั้นถ้าใครอยากได้รองพื้นที่มันดูมีความหนามากกว่านี้มีการปกปิดมากกว่านี้หรือคนที่แบบเป็นสิวมากๆเนี่ยเจลแนะนำให้ใช้รุ่นที่เป็น อินฟาส่วนตัวเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันบางเบาสบายผิวมากแล้วก็ เกลี่ยง่ายมากๆเลยแบบลงแป๊บเดียวเป็นรองพื้นที่เราสามารถ blend ได้ภายใน1นาทีไม่ถึง1นาทีเราก็ blend ทั่วหน้าได้นะคะเจลรู้สึกว่าเหมาะกับวันรีบๆวันที่เราต้องไปทำงานหรือน้องๆคนไหนที่แบบเป็นนักศึกษาอยากแต่งหน้าไปมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยเจว่ารุ่นนี้ก็เหมาะนะสิ่งหนึ่งที่เจชอบอย่างหนึ่งก็คือรองพื้นตัวนี้เนี่ยเขาค่อนข้างติดทนค่อนข้างดีแล้วก็พวกรูขุมขนอะไรเงี้ยก็ทำได้ค่อนข้างดีโดยประมาณนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกเนี่ยไม่ได้ปกปิดอะไรขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เจจะใช้เจ้าตัวคอนซีลเลอร์นะคะอันนี้เป็น L'Oreal True Match Concealer ค่ะเขาจะมีความแบบเหลืองกว่าผิวนิดนึงนะคะเดี๋ยวเจจะมาลงข้างนี้ข้างเดียวนะเราเอามาเปรียบเทียบประสิทธิภาพให้เห็นกันเลยเนาะ ถ้าอยากได้การปกปิดมากยิ่งขึ้นนะคะพวกริ้วรอยอะไรต่างๆที่เราไม่ต้องการก็จะทำได้ดีมากยิ่งขึ้นเอาละค่ะประมาณนี้ค่ะสำหรับงาน base skin ผิวอะไรอย่างนี้นะคะก็ลงไปแล้วเรียบร้อยทั้งรองพื้นแล้วก็คอนซีลเลอร์นะคะเดี๋ยวเรามาลงเจ้าตัวแป้งกันต่อนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยจะใช้แป้งอีกหนึ่งตัวของ Line True Match ซึ่งเจลใช้มานานมากแล้วก็แทบจะไม่ค่อยให้ทุกคนเห็นนะเพราะเจลใช้จริงๆแต่ว่าถ้าใครตามในพวกเป็น L'Oreal True Match Super Blendable Perfecting Powder ค่ะนี่เจลมีทั้งหมด3อันเลยเดี๋ยวให้ดูคือชอบมากชอบมากอีกแล้ว Line True Match เนี่ยเบอร์ที่เจลใช้บ่อยนะคะอันนี้เป็นเบอร์ G4 Golden Natural นะคะเนี่ยความเยินเอยความอะไร คือถึงบอกไงว่าดิฉันใช้จริง เดี๋ยววันนี้เจลจะเลือกใช้แปรงแล้วกันเนาะ จะได้แบบง่ายๆ เอางี้ดีกว่าเพื่อเป็นการทดสอบจริงๆว่ารองพื้นตัวนี้ดีไม่ดีหรืออะไรยังไงเนี่ย เจลจะใช้แป้งตัวนี้แค่ครึ่งหน้านะคะ คือข้างนี้ข้างที่เราลงคอนซีลเลอร์แหละ อีกข้างหนึ่งเจลจะไม่ลงอะไรเพิ่มนะคะ ลงแค่รองพื้นที่เป็น True Match ตัวเดียว จะได้มาทดสอบกันให้เพื่อนทุกคนได้เห็น คือเจลอะกลับไปดูคลิปเก่าๆของเจลอะเจลก็งงว่าเฮ้ยเจลยังไม่เคยรีวิวรองพื้นตัวนี้หรอ คือมันใช้ดีมากอะ True Match รุ่นเนี้ย คือมันเป็นรองพื้นหลักร้อย แต่ว่าให้งานผิวที่สวย แล้วก็ดีมากแนะนำข้างนี้ลงแป้งเสร็จแล้วเป็นไง ความเนียนกริบ อันนี้ก็จะเป็นความฉ่ำๆประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเจลขอตัวไปแต่งหน้าแป๊บนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาสรุป First Impression กับรองพื้น L'Oreal True Match กันนะคะ เร็วๆนะคะ เมื่อกี้แต่งแป๊บเดียวเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปเจ้าตัวนี้กันก่อนนะสำหรับเจ้าตัวรองพื้น L'Oreal True Match Super เป็น Hyaluronic ด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเอาจริงนะคือเจลชอบมาเฮ้ยมันดีมากมันดีต่อใจมากแม่นะคะ เพราะว่าเป็นรองพื้นผิวสวยจริงๆ แล้วก็ให้งานผิวนะคะ มีความติดทนนะคะ ที่สำคัญเนี่ยรองพื้นตัวนี้เนี่ยยังช่วยบำรุงผิวได้ภายใน 2 สัปดาห์อย่างที่เขาเคลมไว้นะคะ ใครที่ชื่นชอบงานผิวงานดูดีงานไม่ได้โบกอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยเจลแนะนำรุ่นนี้เลยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยตัวนี้เนี่ยแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้ถึงขั้นปกปิดแบบ full coverage นะคะ ก็สามารถใช้ร่วมกันกับเจ้าตัวคอนซีลเลอร์แล้วก็แป้งอะไรต่างๆได้นะคะ อย่างข้างนี้นะคะ ก็จะมีความแบบ matte มากกว่าข้างนี้เนาะทุกคนสังเกตเห็นไหมว่าจะมีความแบบแตกต่างเล็กน้อยนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยเรามาทดสอบความติดทนของเจ้ารองพื้นตัวนี้ดีกว่า แล้วมาดูกันว่ารองพื้นตัวใหม่รุ่นนี้จะสี drop หรือเปล่านะคะ ยังไงเนี่ยก็ตามไปดูกันตอนเย็นได้เลยค่ะ ฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะคะ เวลา4 ทุ่มกว่าแล้วจะ5 ทุ่มแล้วนะคะ ก็นี่เดี๋ยวเจลให้ทุกคนนอนนะคะ อยู่แต่ในห้องทำงานทั้งวันเลยนะคะ ก็นี่ให้ดูสภาพหน้า ประมาณนี้แสงก็เป็นแสงห้องจริงๆ เป็นแสงสีเหลืองเนาะก็นี่ เจลว่า มันยังโอเคอยู่นะ เห็นไหมมีการติดทนค่อนข้างเยอะอะตาก็ยังโอเคอยู่คิ้ว curve อะไร แล้วก็ดีๆจะมีรอยที่เป็นแบบ blush on อย่างเงี้ยยังเหลืออยู่นะ เอาสังเกตง่ายๆเลยนะ แล้วก็คุมมันได้ค่อนข้างโอเคนะ เจว่าเหมาะกับวันไปทำงานแบบสาวออฟฟิศอยู่ในห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างโอเคเลยนะคะ แล้วก็ถ้ามากนะคะ ทุกคนเห็นไหมนี่ แล้วก็การปกปิดเอยอะไรเอยก็ทำได้ค่อนข้างดีนะ เดี๋ยวเจจะมาเช็ดออกให้ทุกคนได้ดูกันเนาะนี่นะคะตึงๆ อันนี้คือข้างที่เราใช้ทั้งคอนซีลเลอร์แล้วก็แป้งนะคะ นี่ครึ่งหน้า ว้าว เหลือค่อนข้างเยอะเลย เยอะแบบเยอะมากอะแล้วก็ส่วนตัวนะ เจอว่าข้างเนี้ย matte คุมมันได้ค่อนข้างดีเลย โดยเฉพาะถ้าเราใช้แป้งควบคู่ไปด้วยอะมันก็จะติดทนได้แบบค่อนข้างดีมากๆนะคะ กันน้ำกันเหงื่อก็พอไปได้ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้เคลมว่าจะกันเหงื่อหรือปกปิดแบบ full coverage เลยอะไรขนาดนั้นนะ เจว่ามันให้งานผิวที่มันแบบผิวยังสวยอยู่ทั้งวันเลยอะโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้าตัวรองพื้นรุ่นใหม่นะคะ จากทาง L'Oreal นะคะ L'Oreal True Match Super Blendable Foundation ตัวนี้นะคะ สิ่งที่เจลชอบมากๆอย่างหนึ่งคือ นอกจากมันมีคุณสมบัติที่มันคล้ายๆกับตัวเก่าแล้วนะคะ ในเรื่องของความเกลี่ยง่าย ติดทนแล้วก็ให้งานผิวที่สวยอะไรเอ่ยต่างๆเนี่ยเขาก็ผสมพวก สารบำรุงผิวเพิ่มมา ซึ่งเจลรู้สึกว่ามันโอเคนะคะ โดยเฉพาะคนที่แบบชอบเป็นสิวง่าย หรือว่าอยากให้ผิวได้รับการบำรุงระหว่างวันเนี่ย เจลว่ารุ่นนี้เนี่ยเหมาะกับทุกคนทุกสภาพผิวเลยนะ ยังไงเนี่ยก็ลองไปดูกันได้นะคะ ที่เคาน์เตอร์ของ L'Oreal ทุกสาขาเลยตอนนี้วางจำหน่ายแล้วนะคะ มีทั้งในเคาน์เตอร์ L'Oreal EVEANDBOY Beauty แล้วก็ร้านค้าต่างๆชั้นนำทั่วประเทศเลยนะคะ ไปลองดูกันได้นะจ๊ะ เอาล่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เจลด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งริงๆด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเจลนะคะ เพราะว่าเจลเนี่ยตั้งใจว่าจะทำคลิปบ่อยๆเรื่อยๆให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันนะคะ ก็วันนี้ขอตัวไปนอนก่อนแล้วแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเช็ดหน้าก่อน